สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง TAROT Taylor จะเกิดอะไรขึ้นบ้างโดยการอ่านพลังงานจากไพ่ทาโร่ซึ่งจะเป็นการเปิดเผยสถานการณ์บางส่วนจากพลังงานในอดีต ปัจจุบัน อนาคต และพลังงานจากจักรวาล ที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณ โอเค ปรึกษาส่วนตัว add LINE หมอปองนะครับ โอเค โอเค Knight of Wands ฮะ สถานการณ์ในตอนนี้เนี่ยมีความเคลื่อนไหวนะครับผม ความเคลื่อนไหวถึงจะไม่เร็วที่สุดแต่ว่าก็ไม่ได้ช้านะครับผม เป็นไปตามขั้นตอน เป็นไปตาม action ของคุณ ถ้าสมมติว่า action คุณเยอะ action คุณ ทุ่มเทนะครับผม สถานการณ์เนี่ยจะเดินตามสิ่งที่คุณกระทำเลยนะครับผม เร็วดั่งไฟนะฮะ ยังไม่ถึงขั้นลมนะครับผม หรือ Knight of Swords นะฮะ แต่ว่า Knight of Wands ก็ถือว่าเท่าเทียมกัน ถือว่าไม่ได้แพ้กันสักเท่าไหร่นะครับผม สถานการณ์จะมีความคืบหน้านะฮะ ทีนี้พลังงานในอดีตนะครับผม Eight of Pentacles นะ Eight of Pentacles สถานการณ์ที่เริ่มต้นในอดีตเนี่ย ผมมองว่ามันเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างที่จะมั่นคงนะครับผม เป็นการเริ่มต้นเล็กๆ แต่มั่นคงนะฮะ เป็นจุดเริ่มนะครับผม คราวนี้พลังงานเนี่ยมันเป็น Ace of Pentacles เนี่ย มันเป็นจุดเริ่มต้นต้องไปจนถึง King of Pentacles นั่นคือจุดเริ่ม อันนี้คือจุดสิ้นสุดใช่ไหม King of Pentacles จุดเริ่มต้นคือ เริ่มต้นจาก Ace of Pentacles นี่เองนะครับผม โอเค คราวนี้ ในส่วนของ The Sun นะครับ แล้วก็ The Temperance จุดเริ่มต้นเนี่ยฮะ จุดเริ่มต้นเล็กๆเนี่ยแหละ จะสร้างความเปลี่ยนแปลงนะครับผม สร้างความมั่นคงนะฮะ ให้เกิดขึ้น The Sun นะครับผม มีแรงผลักดัน มีแรงสนับสนุนนะครับผม แล้วก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนนะฮะ ที่คุณสามารถที่จะเดินไปถึงนะฮะ The Temperance นะครับผม มันเป็นลักษณะที่ สถานการณ์มันค่อยๆ ค่อยๆ เขาเรียก unfold หรือว่ามันเป็นลักษณะค่อยๆ เปิดเผยขึ้น ค่อยๆ พัฒนาขึ้น ค่อยๆ ดีขึ้นตามลำดับนะฮะ มันไม่ใช่แบบ เสร็จ ดีขึ้นเลยไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะมันค่อยๆดีขึ้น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 ตามลำดับนะครับผม โอเค นี้ เรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะต้องทำอะไรเพื่อที่จะเปิดรับพลังงาน ดีๆอย่าง The Sun นะครับ โอเค Three of Wands นะฮะ โอเคพลังงานเนี่ยมันไม่มาหาคุณเฉยๆนะครับผม คุณต้องออกไปหามัน นะฮะพลังงานคุณต้องออกไปหามันนะครับผม Three of Wands ต้องลงมือทำต้องค้นหานะฮะ The Emperor จะมีคนคอยช่วยคุณด้วยนะครับผมจะมีคนคอย แนะแนวนะครับผมแล้วก็แนะนำคุณ มีคนคอยเอาใจช่วยคุณอยู่นะครับในสถานการณ์นี้ ในส่วนของพลังงานในปัจจุบันนะครับผม Three of Cups นะฮะ Three of Cups ช่วงนี้คุณอาจจะได้ พูดคุยพบปะกับเพื่อนนะฮะพบปะกับคนที่คุณถูกใจมีเกณฑ์ที่จะได้พบกับคนที่ถูกใจด้วยนะฮะ หรือ ได้พูดคุยพบปะกับเพื่อนฝูงนะครับผม Three of Cups Three of Cups The High Priest The World โอเค High Priest The World The High Priestess The World นะฮะ อะไรที่แล้วแต่อะไรที่เคยปิดบังอะไรที่เคยเป็น ที่ ซ่อนเร้นหรืออะไรอย่างนี้นะครับผมมันจะ ถูกเปิดเผยขึ้นนะฮะสถานการณ์บางอย่างจะชัดเจนขึ้น แล้วก็ในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย คุณน่าจะได้รับข้อมูลข่าวสารที่ทำให้ไอสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างอ่ะ มันชัดเจนขึ้นหรือมันเปิดเผยขึ้นเพื่อนคุณอาจจะ บอกอะไรคุณนะครับผมหรือคุณอาจจะได้รับรู้ข่าวอะไรสักอย่างหนึ่งที่คุณสงสัยเนี่ยจากเพื่อนของคุณ นะ The World The High Priest The Hermit นะครับผม The World โอเค มันเป็นจุดสิ้นสุดของสิ่งที่เป็นสิ่งซ่อนเร้นสิ่งที่เป็นความลับแล้วก็ สิ่งที่คุณคิดอยู่ ในตัวเองนะครับผมเป็นสิ่งที่คุณคิดอะนะครับคือพูดง่ายๆว่าอะไรที่เคยเป็นสิ่งที่ไม่ชัดเจนแล้วความคิดของคุณที่คิดถึงคนคนนั้นคิดถึงเรื่องคนนั้นว่าเขาจะทำอย่างนั้นอย่างนี้นะฮะ มันจะถูก เปิดเผยมันจะถูกทำให้ชัดเจนนะครับผมไม่ต้องเดาเองนะฮะ คือ ตัวสถานการณ์เนี่ยมันจะเปิดเผยอย่างชัดเจนออกมานะครับ คราวนี้พลังงานในอนาคตนะครับผมอันใกล้ Six of Swords มันจะทำให้คุณ สามารถตัดสินใจและดำเนิน สถานการณ์ไปอีกจุดหนึ่งได้นะฮะอันไหนที่ไม่ดีเนี่ยคุณจะได้เดินออกจากสถานการณ์นี้ออกมานะฮะ The Judgment Page of Swords นะครับผม คือการเดินออกมาจากสถานการณ์นี้ผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่การกระทำของตัวคุณอย่างเดียวมันเป็นการกระทำของคนอื่นที่ตัดสินใจและมีผลต่อคุณนะฮะPage of Swords นะครับผม โอเค เมื่อออกมาแล้วเนี่ยคุณก็จะได้รับโอกาสหรือว่าได้รับ ความสัมพันธ์นะฮะ ครั้งใหม่นะครับผมถึงแม้ว่ามันจะเป็นจุดเล็กๆแต่มันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี สิ่งเหล่านี้สถานการณ์เหล่านี้เนี่ยมันเกิดขึ้น อย่างรวดเร็วนะครับผมเพราะว่า general message general situation เนี่ยสถานการณ์โดยรวมเนี่ยมันเป็น Knight of Wands นะครับผม The Judgment โอเคผม clarify ตัวนี้ตัว Page of Swords นะฮะ Page of Swords King of Pentacles โอเค The Moon การเริ่มต้นใหม่ๆเนี่ยผมเข้าใจนะครับว่ามันสร้างความวิตกกังวลให้คุณ The Moon นะฮะแต่ว่า คุณจะต้องยึดหลักเพราะว่ามีคนคอยหนุนหลังคุณอยู่นะฮะจะมีคนคอยสนับสนุนคุณอยู่นะฮะ King of Pentacles แล้วเป็นคนที่สนับสนุนอย่างจริงจังแล้วก็ถาวรด้วยนะครับผมเพราะว่า King of Pentacles เนี่ย King of Pentacles คือสุดของ Pentacles คือที่สุดของธาตุดินคือที่สุดของความมั่นคงนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นอะไรใหม่แต่ว่าคุณขอให้คุณ เปิดใจรับพลังงานนั้นนะฮะผมคิดว่าคุณจะผ่านไปได้Knight of Wands โอเค และนั่นก็คือพลังงานที่ผมอ่านได้นะครับผม ขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชม โชคดีเทวารักษ์